หนุ่มจิระไปเห็นเรื่องเล่าหนึ่งมาพี่น้องครับ ในแวดวงวงการหมอลำ ศึกรวมพลแม่พญาอุ้ยบอกเลยว่าเป็นศึกเป็นคอนเสิร์ตที่ทรงคุณค่าครูบาอาจารย์ บรมครูด้านหมอลำมาร่วมตัวกันมองนีแม่พญาหลายคนพี่น้องครับว่าสิเป็นคุณแม่เป่ารัศมี คุณแม่ยิ้มสมฤดี คุณแม่เอ็มอ่อนพรประถม คุณแม่ติ๋มกุสุมาหน่อยวัชรินทร์และก็อีกหลายผุนหลายคนพี่น้องครับผม เพิ่นจัดขึ้นอยุทางพุ่นละเนาะบ้านพักของหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชพี่น้องครับ งานนี้ศึกแม่พญาพี่น้องครับ ต้องบอกว่าเป็นการร่วมแม่พญาและมีศิลปินรับเชิญนั่นก็คือน้องต้าวหยองนั่นเองนะครับ
มาดามได้ยินแต่ซื้อต้าวหยองต้าวหยองเป็นยัง ฮะ ให้มือหนึงนี่ค่าหยัง มือเดียว ให้มือหนึงโอ้บ่แพงแม่นบ่ ห้ามสั่งกันเด้ คัดข่อยนอกบทห้ามสั่งข่อยเด้ ใจกันร้อยกับระเบียบนี่เป็นพ่อเป็นลูกกันเด้ อันจริงๆแล้วนี่อันนี้กับแม่ อันนี้กับลูก
จริงๆแล้วผมไม่อยากเอิ้นแม่เนี่ยไม่อยากเอิ้นแม่เนี่ยแต่ว่าอยากเอิ้นเอื้อยอ่ะ
ฮะ
เอ้ยครับ เอ้ยครับ มักลารู้สึกว่ามักโทรศัพท์มักลานี่เล่นเกมแล้วมันบ่มันแหม ก็เลยซื้อให้บักลาไม่ได้บ่ครับบักลาได้iPhone
ฮะ
11น่ะไปประมาณ17นะครับเอ้ย
โอ้ย ภาษาโทรศัพท์มันสิมันอหย่างเนาะ
บักลาว่ามีเงินเลยซื้อให้ได้บ่ครับ
โอ้ยภาษาโทรศัพท์ สิไอโฟน17ไอโฟน18จองข้ามปีไปฮอดไอโฟน20พุ่นก็ได้ตัว มาดามสยาม จัดให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า
แต่ว่าอย่าง
มีขอแม่เด้
ขอแม่ยังครับ
บักลาน่ะต้องมาหาเอื้อยดูดู มาหาเอื้อยดูดูแล้วก็ต้องใส่แอบกับเอื้อยดูดูเด้
สำหรับเอื้อยเนี่ยมักลานี่มาได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ
บ่เสือดอก
เอาอย่างนี้ครับ
ขันอยากให้เสือเล่นแอวให้เบิ่งดู ดูดู ดูดู
เป็นคอนเสิร์ตที่คอยแบบประทับอกประทับใจแห้ง คือเสียดายเสียดายพี่น้องครับ ผมเขาไม่ได้ไปอยู่หนางาน ถ้าเกิดเขาได้ไปอยู่หนางานตีโอ้ยคือเป็นตะมวนคือเป็นตะมันคือเป็นตะแซบแถนอนี่เนาะนี่พี่น้องครับผมจากคูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะเป็นการร่วมพ่นแม่พญานี้ผ่านผลมาแล้วเด้อแต่ว่าอันนี้นุ่มจิระขออนุญาตเอาภาพบรรยากาศต่างๆไม่ให้มูเจ้าได้เมืองกันไม่ให้มูเจ้าได้ชมกันพี่น้องครับผม สำหรับแม่พญาพี่น้องครับผมเพิ่นกับแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะอย่างที่เกินไปก่อนหน้านั้นก็คือ แม่พญาทีมนางเอกบ่ว่าสิเป็นแม่ยิ้มสมฤดี แม่ยิ้มนี่ก็อยู่ระเบียบวาทศิลป์นะฮะแม่หน่อยวัชรินทร์ปีนี้สังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์แม่เอ็มออนพรปฐมอันนี้ก็อยู่ทางประถมบันเทิงศิลป์นะฮะแม่เจี๊ยบทิติมาอยู่รัตนศิลป์แล้วก็แม่ดอกอ้อจันเรื่องนี่อยู่ทาง วงเจริญหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดหนุ่มจิระจำบ่ผิดพี่น้องครับนี่เอาให้เมืองรูปกันของแม่พญาฟัง นางเอกนะฮะ แม่พญาฟังนางเอกได้นี่ นี่ ฮึบ ฮึบไปแบบเร็วๆกันแล้วกันนะฮึบ โอ้ยฮึบเอาว่าเดี๋ยวเมืองดีๆดอกให้นะเอานี่เอาให้เมืองแบบนี้กันแล้วกันเนาะ ฮึบนาน นี่ อ้าวนี่อันนี้แม่พญาฟังนางเอกได้นี่ ไปแบบเร็วๆนะฮะอันนี้แม่เมียวนะฮะ นี่แม่เจี๊ยบ โอเค เอากับแม่พญาฟังนางรายแม่พญาฟังนางรายมาอีกนิดนึงนิดนึง แม่พญาฟังนางรายก็คือแม่เป่ารัศมีสังกัดอีสานนครศิลป์แม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยก็อยู่ทางซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์แม่แสงอรุณบุญอยู่อยู่ทางเสียงอีสานแม่รุ่งนภาจรัสแสงแม่เพชรชราน้อมวารีแล้วก็แม่แดงพรทิตาลอินอยู่ทางใจเกินร้อยนะฮะส่วนแม่รุ่งนภากับแม่เพชรรานี่ อยู่เจซีหรือเปล่าเนี่ยนุ่มจิระขออนุญาตขอมุ่นถ้าเกิดจำผิดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่ให้เมืองภาพประกอบในช่วงท้ายนะฮะ นี่ โอ้ยเป็นแบบว่านี่คือเป็นตัวแม่ในวงการหมอลำหมดเลยนะทุกคนนะ เอา โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องบัตรที่นี่พี่น้องครับเอาจังสี่ดีกว่าก่อนที่หนุ่มเจียระสิวสุมุเจ้าฟังพี่น้องครับให้มุเจ้าได้ไปเมืองบรรยากาศนี่ก่อนนั่นก็คือการแนะนำตนแนะนำตัวว่าแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยมาจากคณะใดฉันอยู่คณะนี้เด้อเธออยู่คณะนั้นเด้อสันตัวพี่น้องครับผมนี่จากแม่พญาเพิ่นนะฮะเพิ่นกะมาร่วมตัวกันนะฮะ
ให้เพื่อนได้เว้ากับพี่กับน้องหาเด็กน้อยผู้เกิดใหม่ไงรุ่นเขามาเบิ่งในไล่สดจักไผเป็นไผแต่งหน้าก็แล้วจื้อบ่ได้
เอาสถานผู้เจ้าของสถานที่ก่อน
โอ้ผู้เจ้าของสถานที่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
รู้สึกยังไงค่ะเอ้ย
จ้า
เจี๊ยบทิติมารัตนศิรินตาเทราสวัสดีค่ะ
ปา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้องที่มาให้กำลังใจทางไลฟ์สดแล้วก็มอบรางวัลให้ได้ขึ้นไปหลายก็เก่าเด้อค่ะ
ด จ้า
เป็นจังไดคะเอ้ยมื้อนี้กับการร่วมตัว
แล้วก็ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้ยเพราะท่านขอบคุณ ต้องขอบคุณอาจารย์เป้เอนเตอร์เทนเมนต์ผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตเด้
เออ
จ้า
จ้า
เฮ็ดให้แม่พญาภาคอีสานเฮามาพอกันมื้อนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจหลายค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ นี่แหละเจ้าของฉายาโล่งน้ำตาลมิตรผลใหญ่
คือวางสั้น
คันล่องคืนนี่หวานคักแต่บักนาวปลูกไว้อยู่อ้อมหัวนี่ก็โลนทิมเบิด ย้อนว่าแพ้ความหวานของใหญ่เกียบของเฮา
สั้นสั้น สวัสดีค่ะหน่อยวัชรินทร์ค่ะ เกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ
โอ
ขอฝากความเมตตาพ่อแม่พี่น้องนะคะ
้
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องไม่วงใหม่จากวงนี้เด้อค่ะเด้อ
จ้า
ตื่นเต้นบ่เอ้ยหลังคือฟดคักแท้
โอ้ ตื่นเต้นว่าสันร้องเพลงก็ยังผิดหนึ่งหัน
สวัสดีค่ะ น้องยิ้มสมฤดีกุสมฤดีค่ะระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ขอบคุณแม่แม่บ้านน้องตาวเด้อที่ให้กำลังแรงใจจ้า
ปาด น้องยิ้มมาซะเนาะ
อ่อนซ่อน
อันเขาเอาเล่าไปมองกลางย้อนว่าหยังก็มือนี่ใหญ่
อายุหลายกว่าโม
ตี ว่าได้ว่าเด้อ
บอกบาปแพ้ข่อยให้
เอ้า ขอยสิเว้าไปจังไหนมันอย่ายิ้มเว้าเบิดล่ะ
<laughs>
น้องยิ้มพะนะ น้องแมวเอ็มอ่อนพรปฐมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่แม่พี่พี่ๆของบ้านฮักต้าวหยองนะคะบ่แมนสวยซื่อๆได้ใจดีพร้อมได้พยิ้ม
ค่ะ
ขอบคุณไปยังผู้จัดใจสปอร์ตครูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณไปยังพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
จ้า
เงินจอนี่เฮาก็สิแบ่งไปทำบุญให้พี่น้องชายแดนนำเนาะ
ค่ะ อุ้ยแมนอีหลีข่าวกู้ปีเพิ่นกะว่าจังสั่นล่ะค่ะเมื่อนี่
แมน
ถือว่าได้ซอยเหลียบาดเมี่ยงเฮานำเนาะกะเนาะ
เอา ดิ
เออ
ผู้นั้นเว้าเป็นเยอะป่ะเอาไปแล้วเว้านะ
จะเอาจะ
ล่องเบิ้งค่ะเย้ เอาละคอยเบ้าเลยติ
อันรายงานตัวเป็นผู้ใดมาจากไสสะดอกค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ สาวงามจากอำเภอโขงเจียม ดอกอจันเมือง วงเจริญเมืองถิ่นสวัสดีค่ะ
ครับโถ
กราบสวัสดีแม่แม่บ้านต้าวหยองทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วย ขอบคุณครูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณครูเป้ แล้วก็ทีมงานคำล่าชาแน
โอ้
ล เป็นทีมไลฟ์ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ไลฟ์
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า
ป้าดเอ่ยข่อย้เห็นอันนึง
โอ
เห็นหรือยัง
ยินดีต้อนรับบอสเมย์เสียงอีสานนะครับ
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้เรา
ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่มื ดหลายหรือบ่เห็นเนาะบอดเนาะ
<laughs> นะครับอ้าวเอ่ยบันนี้
แต่ละคนบ่ธรรมดาได้น้องเนต
บอธรรมดาครับ
มีแต่ตำนานตำนาน
จ้า
อันนี้ก็ตำนานแก้วนามา
แมน ครับ
เออ
นี่สาวนวลพิมพ์
เออ
เออ
อันนี้ก็17 ปีแต่ทนกัน
เอาตำนาน17 ปีกับพี่สิ
โอ้ยเนาะ
ก่อนล่ำดังในติ๊กต็อก
โอ้
อันนี้ก็ตำนานกระสือ
อ้อย
อัน
คือวาง
ล่ำเลี้ยงกระสือนั่นแหม
โอ้
ตีว่าแม่นเราเป็นกระสือ
แล้วก็มโนลา
จ้า
ครับอันนั้นก็ EVS เด้สีขาวๆข่อย
พ่น
อันนี้ก็ EVS เด้
EVS ตีเรื่องไหน
เอ้าดอกอ้อเพลงดีลำซิ่งสตริงอีสาน
เอาละเอาละ
ฮะ
เอาละ
เอาละ
เพิ่นสิหูจักอายุ
มาตรฐาน EVS
โอ้ยเนาะ นะครับอันนี้เป็นกลุ่มนางเอกเป็นทีมนางเอกของเฮามีนางเอกแล้วก็ต้องมีตัวโกงเด้เอาแนะนำตัวเนาะ
จ้า
โอ้คุณนี่คือเป็นสีเหลืองๆกับบ้านหลังนี้แท้เนาะ
เรียนเชิญ
ง่ายดูง่ายดูไปสุวงเอาเลย
โอ้
น้องเป้าค่ะน้องเป้ารัศมีมณีนพนะคะ อีสานนครศิลป์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
จ้า
ฝากน้องเป้าไว้เน่น้องเป้าก็ว่าบ่เก่งนะคะฝากไว้น้ำเด้อ
จ้าโอ้ยน้องเป้าเอามือนี่น้องเป้าคือบ่ใส่สุดสั่นคือเพี้ยนเพี้ยน โอ้ยขาเพิ่นแหล่ว่าสั่นเจ้าเห็นว่ามันเหี่ยวคือจังกาบหมากเนี่ยมันขูออก
ไปวางสั่น
เป็นสั่นล่ะอุ้ยอันเลี้ยนเชิญอันนี้แม่ฉันได้นี่แม่ฉัน
แม่มาได้สอ
แม่มาจากสั้นเรา
บอ
ให้เพิ่นแนะนำตัวก็
สวัสดีค่ะน้องตีมโอ
แม่ก็เป็นแม่รถเนี่ย
ขอโทษเด้อมันไหลหาดกัน แม่เตรียมกุสุมาซ่านเราบันเทิงศิลป์จ้า
อันนี้ติ๋มสั้นเราบ่
จ้า
ติ๋มสั้นเราเนี่ยคือติ๋มระเบียบบ่
เป็นยังคือบางสั้น
ติ๋มระเบียบกี่ทีกี่ที
แน่
อันนี้บ่หูจักฮอก็ใหญ่มากบ่ท่านได้เข้ากันปานใดบ่ท่านได้เห็น
อ่ะล้อเบิ่งไป
กันจีจี้แล้วสิมาเว้าสู่ฟังดอก
เอาศิลปินท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงแสงอรุณค่ะ
วังยานี่น้องแล้วก็น้องมันมาเด็กหญิงนี่กินเรียบเลยได้นี่
หนาอ่อนก็มูสันเดีย
โอ้หนาอ่อนอ่อนหมายก็ว่ามันไก่สิเปียเหรอเนี่ย
ละอ่อนละอ่อน
โอ้ละอ่อนมันก็บอกว่าละอ่อนเนาะ
คือเป็นเด็กน้อยนี่แม่
โอ้ค่ะ
แสงอรุณบุญอยู่มาจากเสียงอีสานนะคะ
เนี่ย
จะเริ่มติดตามกันแล้วกันนะคะเสียงอีสานนะคะแสงอรุณบุญอยู่ จังใดก็ไปสังกัดเสียงอีสานแล้วอย่าลืมให้กำลังใจติดตามเนี่ยเด้อค่ะ
นี่ก็ตามนั้น
ตามนั้นอย่าง
ท็อปไลน์ไดมอนด์อยู่แล้ว
EVS ก็เคยได้ผู้นี่ ผู้ขึ้นสลิงมาเป็นแห้ง
โมเมนนั่งฟ้านั่งฟ้า
โอ้เหรอ เอาศิลปินท่านต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรุ่งนภาจรัสแสงนะคะปีนี้สังกัดอยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากติดตามผลงานน้ำแน่กันแล้วกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะเมื่อนี้ปีนี้อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ร่วมกับบอสโจเฮาใหญ่
คุณภาพแน่นอน
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ ลากับเพชรล่านอมวาลีมาจากเกซีผ้าเพลินสาเกตนครศรีแห่งเมืองลอยเกินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะเจสีพาเพลิน
จ้า อันนี้เจซี่ส่งเขาประกวดใหญ่
แม่นอันนี้ก็ตำนานคือกันดิ
ครับ
ตำนานหยังใหญ่
ตำนานระเบียบวาทศิลป์
โอ้
มาบัดแรกบอกกล้าไปนั่งน้ำเล่าเลย
เอออันตะกี้เรามาหาข่อยตะกี้อยู่หลังเวที ผมสั่นๆเนาะข่อยว่าแม่บ่เอาดอกข่อยบ่เอาบักทั่วข่อยบ่มัก ว่ามันเรามาขายบักทั่ว
เนี่ยบ่แต่งหน้านะวะ
บ่แม่นตำนานบ่แม่นตำท่านเมื่อคืนนี่ยังไปอวนอัวอยู่หันอยู่ลอยไปย่ามผู้เจ้าบ่อยู่ซื้อย่านผู้เจ้าเห็น
อันนี้ก็ไล่คือกัน
เออ
ไล่แบบกัดแขวเลยอุ้ยย่างเขามาบ่กล้าไปนั่งน้ำเลย
คักขนาด
ย่านเรากัดแขวใส่
นั่นนั่น
แต่ตัวจริงใจดีนะคะ
จ้า
เอาผู้ลามูครับผู้ลามู
ผู้ลามูค่ะ
ให้ลาเลยบอก
จ้า
ให้เบาลาน้ำ
ลากะลาโลดค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหลาแดงพรทิตานะคะ มาจากหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีน้องเพชรน้องพลอยขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
อุ้ยอันนี้ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกส่งเข้าประกวด
น้องเพชรน้องพลอยบ่คือลอดออก
เป็นหยัง
ต้องเป็นเฮาสองคนแล้วล่ะ
ดีก็เฮาน้องเพชรน้องพลอยป่ะนี่
เออ
บ่แม่นเด้อ
อุ้มอิ่ม
อุ้มอิ่มใส่
อย่าว่าอุ้มยิ้มทอ เป็ดกับปอบ
วะ
บุยบุยจากใจเกินร้อยมาคักไทยใหญ่
อุ้ยไปสิอยู่ไปสิไปเด้อมื้อนี้เด้อฝนแขวใส่กันแล้ว
จ้า
เพิ่นก็ร่วมตัวกันนะฮะ แนะนำว่าฉันมาจากคณะนั้นฉันมาจากคณะนี้ซึ่งพี่น้องครับผมในบรรยากาศของงานศึกแม่พญาเนี่ยเนาะเพิ่นกสิมี เป็นคอนเสิร์ตพร้อมพี่น้องครับก็คือแม่พญาแต่ละผู้แต่ละคนกับมาลองเพลงดังเพลงมั่นเพลงมวลเพลงนั่นเพลงนี้มีตลกก็คือจากบิกกี้สีหน้านวลจากตุบตับไก่ทอง ร่วมถึงยายโสวัตเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังอยู่ตอนนี้อายุ 84 ปีแล้วนะฮะเป็น คุณแม่พญาอีกหนึ่งคนพี่น้องครับ แล้วก็มีโชว์จากน้องต้าวหยองน้องอัพธนกรน้องฟอร์ดกิตชัยพี่น้องครับเป็นแบบว่าลูกตออแต่แอะสันตัว แล้วก็อีกหนึ่งบรรยากาศก็คือของการล่ำเรืองต่อก่อนพี่น้องครับโอ้ยเสียดายเสียดายพี่น้องครับไม่ได้เข้ากลุ่มปิดไม่ได้ไปเมืองน้ำเพลินนะฮะหลังจากนั้นพี่น้องครับผมนุ่มเจียราก็เห็นบรรยากาศต่างๆนะฮะที่เพิ่นไปเล่นกันไปหยอกรอกกันพี่น้องครับ อย่างเช่นนี่ให้ไลเด็ดเลยก็คือคุณแม่แสงอรุณบุญยูและกับคุณแม่เหมียวเอ็มออนจากทางประถมบันเทิงศิลป์นะฮะมาฟอนท่าอันนี้พี่น้องครับท่าอันเซนเซินแคบนะฮะนี่เป็นท่าแบบน่ารักน่ารักพี่น้องครับของทั้งสองหมอลำนี่นะฮะ นี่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 เอานี่น่ารักอยู่คอยเมื่อเราเห็นแบบประทับใจอยู่นี่ เอามึงไปพร้อมกัน คือ นี่เป็นท่าฟ้อนแบบนี่เป็นต้นฉบับของแสงอรุณบุญยูเสียงอีสานพี่น้องครับ ต้องบอกว่าในช่วงนั้นเสียงอีสานกับทับล่าของเฮาดังดังดังคักดังแน่นี่เป็นท่าฟ้อนในตำนานพี่น้องครับของคุณแม่แสงอรุณแล้วก็มีคุณแม่เหมียวเอ็มออนนะฮะจากทางประถมเป็นนั่งอันนี้เพิ่นอยู่ในโหมดของนางเอกและนางร้ายสันตัว นั่นละพี่น้องครับผม เพิ่นกับแบ่งกันเป็นสองอันสองอย่างก่อนสองฟังนะฮะเป็นแม่พญาฟังนางเอกกับแม่พญาฟังนางร้ายนะฮะที่นี่พี่น้องครับอีกหนึ่งเรื่องเล่าก็คือความรู้สึกของแต่ละผู้แต่ละคนเอาหนุ่มจิระขออนุญาตหยิบยกมาบางส่วนกันแล้วกันเนาะเอาจากแม่เป้ารัศมีกันแล้วกันพี่น้องครับผมแม่เป้ารัศมีบอกว่าไลฟ์รวมแม่พญาในที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วจ้า ขอบคุณครูเป้นะจ้าที่จัดงานดีๆแบบนี้ขอบคุณที่เห็นคุณค่าและให้โอกาสดีใจที่ได้มาเป็นแม่พญาดีใจที่มาเจอแม่พญาสุขขู่สุขคนพี่น้องครับผมนี่ อันนี้กภาพจากคุณแม่เป่ารัศมีโล่งไวนะครับนี่ นานแม่เป้ารัศมีแม่แดงแม่ยิ้มแล้วก็แม่น้อยสันตัวโอ้ยเขาขึ้นจากสุขคนวะ <laughs> อันนี้กะผู้ใดนี่ แม่แดงบอกจะทางใจเกินร้อยติดแล้วก็แม่เป้ารัศมีนะฮะ เอา อันนี้ก็เป็นแม่เจี๊ยบรัตนศิลป์นะฮะเอาอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนความรู้สึกจากหนึ่งคนกันแล้วกันพี่น้องครับมา เอาความรู้สึกของใครดีเอาแม่ติ๋มแม่ติ๋มแม่ติ๋มกุสุมากันแล้วกันนะฮะแม่ติ๋มกุสุมาปีนี้กลับไปสังกัดของสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์บอกว่าขอบคุณครูเป้นะจ๊ะที่รวมพลจัดงานแม่พญาในครั้งนี้บ่ได้พอกันโดนสนุกและมีความสุขมากๆแต่ละคนแต่ละแม่มีตั้งแต่ผู้เลิศเต็มซิปบอหักสันตัวพี่น้องครับผมเอาอันนี้ภาพร่วมนะฮะ เว้ยคอยแบบ บอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบอยากไปเมืองอีหลีอยากไปเมืองแบบสดๆหน้าเวทีพี่น้องครับนี่ แม่พญาเพิ่นแต่ละองค์แต่ละนางนะฮะโอ้ยเลิศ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  นั่นแหละพี่น้องครับหลายผู้หลายคนก็บอกว่าโอ้ยเสียดายเนาะเสียดายคุณแม่จักกะจันดาวไพรที่จากไปก่อน คือหนุ่มจิระไปตามอ่านคอมเมนต์พี่น้องครับหลายผู้หลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดศึกแม่พญาในครั้งนี้ ยังมีอีกยังมีอยู่ถ้าเกิดแม่จักรจันยังอยู่แม่จักรจันดาวไพรต้องเป็นหนึ่งในนี้แน่นอนหลายผู้หลายคนคิดฮอดเพลินหนุ่มจิระกะคิดฮอดคือกันพี่น้องครับ